อ่ะสวัสดีนะครับผมอยู่กับช่องรถซิ่งวิ่งทำกินนะครับวันนี้ก็วันนี้มีงาน
มีเครื่องดื่มป่ะ
อ่ะมากับป่าเล็กนะครับวันนี้ ป่าเล็กวันนี้กี่ไร่เนี่ย
ขอร้องครับ คำว่าป่าเล็กอย่าใช้นะครับ ถึงจะเล็กแต่บางใหญ่บางจุดก็ใหญ่ครับ
บางบางจุดมันใหญ่ใช่ไหม <laughs> กูเอ้ย เอาป่าใหญ่ก็ได้วะ
เฮ้ยป่าพอเหมาะได้ไหม
ไม่เล็ก
วันนี้ก็มีอยู่
เอา
สี่สิบไร่
อ่ะสี่สิบไร่นะครับวันนี้ก็วันนี้เราอยู่นะ
ครับ
เอ่อ ไผ่หลวงเนาะ
หลังไผ่หลวงครับ
อ่ะไผ่หลวงนะ
หลังศาลาพาโชคครับถ้าจะมาก็ หลังศาลาพาโชคของไผ่หลวงครับ
อ่ะสาราพาโชคอยู่ด้วยนะ สาราขอหวยนะครับ
ถ้าผิดพลาดก็ไปขอหวยได้
อันนี้เอิร์ธเอิร์กเอิร์กร้อยห้าสิบนะอันนี้เอิร์กร้อยห้าสิบวันนี้มาเป็นอะไรมือขับเหรอ
เออมันดูเฉยๆครับ
เออครับ
อ๋อนึกว่ามาเป็น
ก็ไม่มีงานไงวันนั้น
มีออกเที่ยงอะ
เนอะเป็นมือขับ
ออกเที่ยงเลย
ยามสาย
อ่ะก็วันนี้ ก็จะมาย่ำกันนะครับ ก็วันนี้ผมเล็กเป็นน้องเล็กสุดเลยนะครับร้อยยี่สิบ ดี ไอ นะครับ
ไล่อะไรก็ไม่รู้
<laughs> อ่ะของพี่เล็กเขาร้อยห้าสิบนะครับ yanmar ร้อยห้าสิบไม่มีแคม สปริงอย่างเดียวนะครับมีสปริงอย่างเดียวมีชุดไล่ข้างกับสปริงนะครับ ของเชือกคำนี่มีแคมนะครับสำนักพิศาจนะ ผมก็มีแคมสำนักพิศาจเหมือนกัน แต่ของผมถึงจะ body ร้อยยี่สิบนะครับแต่ลำไส้ข้างในเป็นลูกร้อยนะ
แต่ของผมก็สำนักปีศาจนะครับ
อ่าก็สำนักเดียวๆกันนะครับ ไหนไหนไหน เอาสำนักปีศาจกัน <laughs> อ่า
แค่สติ๊กเกอร์ก็เสียวแล้ว
นี่ สติกเกอร์ก็เสียวแล้วแค่แค่แค่ติดสติกเกอร์นี่มาอีกกี่พันรอบนะสามพันรอบ
เฮ้ยสามพันรอบไม่อยู่
<laughs>
หลักหลายหมื่นนะ
โอ้แก๊งเรานี่แม่งโม้เหมือนกันหมดทุกคนเลยว่ะ
เลือดเลือดยังไม่ได้ล้างเลือดออกเลย
โอ้โหแน่นอน
ลูกน้องเอาไปคว่ำ
อืมนะ ครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูกันตอนวิ่งอีกทีเนาะ ว่าจะวิ่งขนาดไหนอันใหญ่ดีนะครับ วิ่งเพราะอะไรแต่จะสุดหรือเปล่า <laughs> โอเคครับผมครับก็ พอดีช่างสมคิดวิ่งมาหานะครับมาเที่ยวหา ก็ เลยได้เวลานะผมก็เลยบอก ขับรถให้ผมทำคลิปหน่อย โน่นมาแล้ว รับรองไม่มีปานีปาใส เล่นให้หลุดเป็นชิ้นไปละ อ่ะ บี้เดี๋ยวคำใหญ่นะเดี๋ยวคำก็ไปบี้ทั้งที เอาเอา เดี๋ยวคำก็ไปเร่ง อันนี้เดิมผมขอไม่บาย ไปควันดำมาเลยนะ อ่ามันต้องอย่างนั้นสไตล์เขาอ่ะ เออมาเลี้ยวมันต้องอย่างนั้นลอยลอยลอยออกไปเลย เออเอา เออเอาเออเอา ดูดู ดู เอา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  ไม่มีอะไรอย่าหาทำนะครับ โอ้ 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 เออก็ดีอ่ะเขาดีกันหมดแล้วนะ ไม่มีใครอยู่ด้วยแล้ว คนขับมันบ้านะครับ โอ้โหเร่งไปมันดีมาใส่เลยนั่นน่ะ อืมไปบี้เขาต่อ เอาเอา <laughs> ก็ผมมาหาไป <laughs> ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับเพราะว่า เออผมกำลังลองไล่หาดูเนาะ ก็แคมเส้นนี้ผมเดินไปเอ่อ ฟันนึงนะผมเดินเฟืองไปฟันนึงนะครับ แต่น่าจะยังไม่พอหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะลองหาอีกหน่อยเนาะ ทีแรกมันวิ่งไม่ได้เลยนะครับไม่มีรอบเลย ตอนนี้เหมือนมันจะดูถี่กว่าเดิมนะครับ แต่ก็คือแบบไอ้ช่างมันเร่งแบบ ตันตลอดอะ ไม่มีการผ่อนนะครับ ดู ต้องหากันต่อไปนะครับ แรงไม่แรงก็ต้องหากันต่อไป แต่ของพี่เล็กก็วิ่งดีนะครับ ขนาดแคมเดิมนะครับแต่ว่ารถเขาเป็นโครงยันมาเนาะ เครื่องยันมาร้อยห้าสิบนะครับอ่ามีสปริง อ่ามีสปริง หนึ่งชุดนะครับแต่ไม่มีแคมนะครับเป็นรถเดิม วิ่งได้โครงนะผมว่าโครงยันมามันวิ่งดีนะครับ มาก็เอาน้ำสาดใส่หลังเขา <laughs> มันเป็นยังไง
โอ้พี่ไม่ยอมหรอกอย่างเงี้ย สมคิดเล่นยะล้อข้างเดียวอ่ะย่ำข้างเดียวก็ยอมไม่ยอมใครจะไปสู้ได้หรอ
แล้วกลัวเลยนะขับล้อเดียวนะ โอ้ดูตันนะคันเร่งอ่ะถ้าควันดำอย่างเงี้ยนะครับ นี่คือแม็กโหลดเลยแม็กสุดแล้วนะเร่งนะ โอ้ ดู น้ำตีสายพานก็ไม่ฟังเสียงแล้ว โอ้โห โอ้ควันดำตลอดอ่ะ ใครจะขับโหดกว่านี้มีอีกไหมเนี่ยดูดู ยกล้อเอาเข้าไปโอ้โห เรียกยกล้อตลอด อ่าเดี๋ยวคำออกมาแล้วนะ อย่าให้เสียคำเก็บ แรงดีนัก เก็บหน่อยเด้อเก็บหน่อยเด้อ เก็บหน่อยเด้อเก็บหน่อยเด้อ วิ่งเก็บหน่อยเด้อ ดูทำ <laughs> ขึ้นกระดาษ <laughs> ขึ้น อย่าไปเล่นแผงแบบนี้นะครับไม่เอานะ อันนี้คือคนขับมันขับด้วยความชำนาญนะ <laughs> โบกมือ bye bye ซ้ำเอา หายยกล้อนะ เว้ย เอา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  ดูตาม เออไม่ฟังก็ไม่รู้ไหม โอ้มือขับจ้างเอาแพงกันอะ จ้างมาตลกโดยเฉพาะเลย เป็นไรหรอก ขับพังก็ซ่อมให้เราด้วยอ่ะกลัวอะไรเล่า ดูทำเอา เออ แต่จะเลิกมันแล้วเอาแค่นี้แหละพอ โอ้ย โอ้ อะไรวะ อ่ะก็ยังเล่นไม่เลิกนะครับ วิ่งยกล้อไปทั่วนะ สำหรับช่างสมคิดนะครับ ก็สเปครถผมตัวนี้ก็รู้กันอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะก็เป็นลูกร้อยชักเก้าเก้าเนาะเป็นชักร้อยห้าสิบนะครับ แต่ก็มีแคมนะของสมคิดนะครับ ของช่างสมคิดนะครับ เอาแล้ว ไปเชื่อว่าแกล้งเขาไปทั่วมาเลยนะ ดู เออ แกล้งเขาให้ทั่วหมดเออเอา เพื่อนๆอย่าเล่นนะครับถ้าไม่ชำนาญจริงนะ คนบ้าเท่านั้นนะครับที่ทำได้อะ ผมไปแกล้งไอ้เสียครับอีก <laughs> เอาแล้วเสียครับเอาแล้ว โอ้ โอ้โห แหม โอ้ดูเอาล้อกากระดาษมาเอาเฮ้ย บ้าไปแล้ว โอ้ยอะไรวะ พี่แรกไล่บอกไปไปล่าง อ่ะโอเคนะครับ ก็เป็นการสนุกมันๆนะครับ ก็เพื่อนๆก็ถ้าเกิดว่า เอออย่าไปทำตามแล้วกันนะครับอ่าคนบ้านะครับที่ทำได้นะ ดูดูสารรูป ดูสารรูปนะครับ
เออ
ไหนไหนดูข้างหลังเลยโอ้ดูสารรูปแล้ว
ถึงก็หลอนนะรถอะเช้ามา
โอ้เช้าหลอนรถจะไม่
กูอีกแล้วเหรอเนี่ย
รถจะไม่หลอนหรอกแต่กูเนี่ยหลอน
<laughs> ขับมันต้องให้แบบมันมีชีวิตชีวาหน่อยตื่นเต้นหน่อย
เออมันมีชีวิตชีวาใช่ไหม
เออ
อ่าโอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ
หรือจะเอาอีกสักลม
โอ้พอแล้ว <laughs> อ่าโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อ่า
ครับสวัสดีครับ
<laughs> ครับครับสวัสดีคร
เป็นลัม
บ